ช่วงนี้ระวังยุงลาย เพราะยุงลายมันจะกัดเป็นไข้เลือดออกได้
Wow.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินแก้วมังกรกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาให้ดูเลย ชิง เสร็จแล้วครับ
Wow.
อร่อยมากเลยครับ เม็ดนี้เป็นย่อยอาหาร หมดแล้วครับ อันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลงให้กินใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดี